สวัสดีครับเดี๋ยวผมบิดสันแน็ค ชอบเก็บขยะนะครับจะพาชมมาเก็บขยะ อี พี สี่สิบสามนะครับ อาที่ถนนทางไปบ้าน วัดเก่าหลวงอาจน้องสมบัติบ้านหนองผำนะผู้ชม ผมจะพาชมไปเก็บขยะที่ ถนนทางไปบ้านหนองผำทางไปวัดเก่าหลวงอาจเนาะ ผมก็อยู่ที่ถนนลาดยางนะครับ นี่ครับบริเวณบ้านเราเองนะผู้ชม วันนี้จะพาชมไปเก็บเรื่อยๆผู้ชมจะพาชมเดินเก็บกันนะครับผู้ชม วันนี้อาจจะมาช้านิดหนึ่ง เพราะผมไปธุระมาสมก็เลยมาช้านิดหนึ่ง ไม่รู้ว่ามันจะกลับค่ำไม่ค่ำคุณผู้ชม เดี๋ยวเก็บไม้ไปด้วยผู้ชม เจอไม้ด้วยวะ เดี๋ยวเก็บไม้ไปด้วยผู้ชม ไม้อะไรวะ อย่าตีหมาครับ ถ้าเจอหมาข้างทางผมจะตีมันเนาะถ้ามันกัดผมนะ วันนี้จะพาชมไปเก็บขวดนะครับระยะทางในการที่เราเดินนะครับ อาจจะไกลนิดหนึ่งครับเพราะว่าเรา ต้องใช้ระยะทางในการที่จะเดินนะครับ เราขออนุญาตใส่หมวกไปหนึ่งนะครับเพราะว่ามันร้อน มันไม่ได้ร้อนนะมันเย็นอากาศมันเย็นนะแต่ว่ามันก็ร้อนนะเราใส่หมวกเพื่อป้องกันแสงแดดนะครับ ป้องกันเห็นเพื่อมันเท่เฉยครับ บรรยากาศก็ดีเมื่อวานนี้ผมก็ได้พาผู้ชมไปเก็บกวดที่ คลองอีสานเขียวนะครับ อาตักไฟฝายบ้านหนองหะนะครับ อันนี้ก็ขายได้เหมือนกันนะครับผู้ชม ผู้ชม กล่องขนมนะครับ โอ้มันจะหลุดไหมหมวกผมวะ โอเคผู้ชมเดี๋ยวพาผู้ชมเดินไปเรื่อยๆนะผู้ชม ระยะทางครับไกลนะ แต่ไกลนิดหนึ่งผู้ชมไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ เส้นทางตรงนี้จะไม่ค่อยมีรถเดินผ่านเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็น ระยะทางที่ รถมันไม่ได้สวนผ่านเยอะเนาะ ผู้อากาศก็เย็นอยู่นะ ตอนนี้ก็ใกล้จะเข้าฤดูหนาวนะแล้วก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยผู้ชม มันก็รักษาสุขภาพร่างกายของตัวเองให้อบอุ่นนะครับ เวลานอนตอนคืนก็ห่มผ้านะครับให้อบอุ่นรักษาสุขภาพ ของคุณผู้ชมนะของตนเองนะให้ดีขึ้นนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ นี่ก็วันคริสต์มาสนะครับ ลมแรงมากลม ผมไปแล้ว เราวิ่งไปเก็บผู้ชม ไปไหนแล้ว ผมผู้ชม ผมวิ่งไม่ทันนะผู้ชม เราไม่ต้องใส่หมวกดีกว่านะครับเดี๋ยว เดินเก็บกันแบบนี้ดีกว่าไม่ต้องใส่หมวกนะ เราใส่หมวกแล้วก็ เดี๋ยวลมมันจะพัดนะผู้ชม ไม่ต้องใส่หมวกนะผู้ชม ขวดนะครับ ขวดพลาสติกนะครับ ผมเก็บมาก็ได้ขวด หลายชิ้นอยู่นะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายไม่ได้ ขวดนะ เลยไม่ได้ถ่ายนะ ขวดซ้ำ ก็ใส่นะ ทำไมผมแต่งตัวดีวันนี้เนาะ ก็เพิ่งไปธุระมานะ เหนื่อยมากผู้ชม ไอ้เข็นเข็นเดินทางก็อู้ระยะทางอยู่ ไปว่าไม่ไกลไกลมากเลยนะ ผมใช้รถนี่มันเหนื่อยนะ ผมเดินมาแบบเดินตลอดเลยนะ ทุกวันนี้ใช้จักรยานปั่นไปเนาะ แต่ไม่มีมอเตอร์ไซค์นะถ้ามีมอเตอร์ไซค์จะดีนะ ผมไม่มีมอเตอร์ไซค์นะถ้าผมมียิ่งดีนะ โอ้เจอเสือกนะสมเจอเสือกนะ นี่เป็นเสือกฟางนะครับ เสือกที่เขามัดฟางนะครับ ไม่ใช่เสือกฟางแบบ สีขาวที่เขามัดฟางนะเอาไป สำหรับมัดของนะ สำหรับ อี พี หน้านะครับพาชมไปเก็บขวดที่ บริเวณ ทางไปบ้าน หนองเกาะนะครับ บริเวณ ทางเดินไปตรงนี้ ตรงทุ่งนานะครับ เดินหาดูเรื่อยๆนะ มันจะมีนะ โอ้ไม่ได้มา ไม่ได้มาหนึ่งเดือนนะครับดู เดี๋ยวว่าหนึ่งเดือนสองเดือนนะไม่ได้มาที่นี่สองเดือนนะ ผมไม่ได้มาถ่ายที่นี่ประมาณสองเดือนกว่านะ ดู แต่ก็ยังแบบมันก็ยังดีนะ ผมไม่ได้มาถ่ายแบบสองเดือนนะนะ สามนะผมไม่รู้จักนะน่าจะสามเดือนนั่นแหละ ชมดูหญ้าชม โอ้เป็นทุ่งหญ้าด้วย ผมว่าทุ่งหญ้าตรงนี้น่าจะมีอะไรนะที่มันซ่อน มันอยู่สม มาเจอบ้านนะครับผมมาเจอ เคียงตรงนี้สม เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเนาะ ตัวนี้เขาฟางไว้นะสมเอา เฟืองมาไว้นะสมเฟืองหรือฟางนะสม โอ้ผมไม่ได้มาแบบหลายหลายหลายเดือนนะ ดูเขาฟางมาไว้แล้วก็เขาจัดดีนะ ดูนะเขาฟางมาไว้สม ดูระยะ ดูระยะทางที่ผมเดินมานะ โอ้ไกลนะ นี่เป็นเขียง โอ้มีน้ำมันเลยนะครับ ยังไม่รู้แบบเป็นเขียงใครนะผู้ชม เขาแบบเก็บของได้สะดวกมากแล้วก็มีฟางด้วยนะครับ มีกวดด้วยนะผู้ชม มีกวดด้วยนะครับ แต่ผมไม่เอาดีกว่าผู้ชม ไม่รู้ว่ากวดใครนะผู้ชม ตอนนี้ก็ขายได้เหมือนกันแต่ว่ามันน่าจะเป็นของด้านไหนผู้ชม ดูผู้ชม ก็จะมีแก้วผู้ชมแก้วน้ำไหมนะ มันตัว กับยางเนาะเข็ม เย็บเข็มนะถ้วยก็มีนะผู้ชม โอ้มีหัวถ้วยถ้วยสะอาดมากผู้ชม ทั้งถ้วยทั้งชามนะมีหมดนะผู้ชม แล้วก็ตัวนี้ ถั่วฝักยาวผู้ชม มันเป็นตรงนี้นะผมสามารถนำไปเกิดได้นะผู้ชม ชั้นที่สอง อุตสาหสองมีกวดน้ำมันนะ ชั้นที่สามนะครับ ชั้นสามมีอะไรผู้ชม ชั้นที่สี่ ไม่มีอะไรนะผู้ชมผมเจอถังน้ำมันอย่างใหญ่ นี่ผมไม่เอาไปขายก่อนนะผู้ชม โอ้บริเวณนี้เขามากรีดยางนี่ผู้ชมดู เขากรีดยางนะครับผู้ชมดู อู้แต่ก็ได้นะผู้ชมได้นะ อืมได้นะผู้ชม เขากรีดยางเยอะมากผู้ชม ผมว่ามันต้องมีคนมานอนที่นี่แน่ผู้ชม ดูผู้ชม ที่นี่เป็นที่ที่เขา พังนะผู้ชมเขาพังออกนะ เขาน่าจะทำใหม่นะครับ โอ้โห พังออกเลยนะ ดูสมบริเวณนี้สมก็รกเลยนะ อันนี้ก็เป็นหนองน้ำสมเป็นสระน้ำนะ มีพริกก็สมมีต้น พริกเลยนะ พริกกะเหรี่ยงนะครับ บริเวณนี้สามารถทำเป็นที่พักคอยได้สมพักคอยได้นะ ที่ตั้งแคมป์ก็ได้สมตั้งแคมป์ก็ได้นะครับ ฉลองปีใหม่นะสม ต้นยางก็เยอะเป็นสวนยางนะสม โอเคเราพาสมไปเก็บขยะกันต่อนะ เดี๋ยวขวดนั้นไม่ต้องเอาสมกลัวเขาไม่ไม่ให้สม กลัวเขาว่ากลัวเขาด่านะ พยายามอย่าไปเอาของคนอื่นมาใช้ของเราเขาด่าเรานะ เขาจะจับเราจับเราเข้าคุกไปนะ เดี๋ยวพาชมมาดูต้นฝรั่งนะครับ มีมีลูกไหมครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยขออภัยนะสม โอ้ฝรั่งนะสมผมไม่ได้มาแบบ ประมาณสองสามเดือนผม มีนะครับมีนะฝรั่งนะสม ด้านบนนะครับ ผมเป็นคนที่ชอบ มาทำคลิปพวกนี้มากสม เดี๋ยวเราลองหาดูสมเผื่อมันมีนะครับ อู้เจอแล้วผู้ชม ด้านบนนะครับผู้ชม อาจจะโดนแบบสัตว์แทะไปหน่อยผู้ชม อู้ด้านบนมีเยอะมากผู้ชมดู เออ ได้นะผู้ชม โอเคมันอาจจะเน่านะผู้ชมผมขออนุญาตไม่เอาดีกว่านะผม แล้วมันจะเสียเวลานะครับ เราค่อยมาเอานะผู้ชมผมจะมาเอานะมาปิดคลิปนะผู้ชม ผมจะมาผมจะมาเอานะผู้ชม ดูระยะทางนะผู้ชม ไปชมเดี๋ยวพาผู้ชมไปเก็บ กันเรื่อยๆผู้ชม ผมว่าจะแจกเสื้อวันที่ยี่สิบหก ธันวานะผู้ชม อีกไม่กี่วันอีกประมาณสองวันนะผู้ชม ผมไม่ได้แจกเสื้อวันที่ยี่สิบหกนะผู้ชมขออภัยนะผู้ชม ผมขอเลื่อนนะครับเป็นวันที่ เอาเอาวันที่หกกุมภาพันธ์นะครับก็คือ น่าจะเดือนหน้านะครับเดือนหน้าปลายเดือนกุมภานะครับ ผมขออนุญาตเลื่อนนะครับเลื่อนวันที่นะครับไป แจกเสื้อนะผู้ชม โอ้ยทางผมเจอน็อตด้วยเหรอ น็อตจากรถใครมันตกทำให้มาเอาด้วย จากบิดสันแน็คก็เก็บขยะสอบถามได้นะครับ อ๋อศูนย์เก้าแปดสามสามแปดเก้าหนึ่งสามเจ็ดนะครับ ว่าศูนย์เก้าแปด เก้าสี่สองศูนย์หนึ่งเก้านะครับโทรมาที่เบอร์นี้เลยนะครับ จะ ปักเบอร์ไว้ผม ใครสอบถามได้นะ ระยะทางมันก็เจอแบบ กระดาษนะ ซองผ้าป่าซอง งานศพนะผมเจอนะผมก็เก็บไปขายผม นี่เป็นป่าอ้อยผม มีต้นฝรั่งเลยนะผมมีต้นบักสีดาผม ว่าจะขโมยก้อยเขาไปกินอ้อยเขาไปกินนะผมดูมีแต่อ้อยเลยนะ เอาเอามีดมาตัดแล้วก็ไปกินครับ แล้วก็มีแบบ ต้นกล้วยนะ คนก็ถามมาเยอะว่า ทำไมผมทำคลิปเกี่ยวกับการเก็บขยะ กล้วยลองดู เห็นไหม แล้วก็มีด้านหน้าผมเยอะนะ ทำไมผมทำคลิปเกี่ยวกับการ เก็บขยะเนาะแล้วก็การ ล้างห้องน้ำกันมีสาระ มันสามารถ ให้คุณผู้ชมที่ยังไม่รู้นะ ยังไม่พูดอะไรนะทำให้มัน ได้รู้ชม ผมมีรถเลย ขาดวะ ครับ คนอยู่เนาะ ขวดตรงนี้นะชม ก็มีคนอยู่เขาตัดอ้อยชมอยู่ นี่ขวดเอ้ยนี่ขวด เราเก็บเอา อุ้ย ขวด ถ่ายรูปก่อนนะ ขวดนะเป็นถ่าย เอาของรถไปนะ เอาเอาขวดเฉยๆครับนะ จะไปขายนะ ผมเคยมาเอาบริเวณต้นตรงนี้ครับ เขาเรียกว่าต้นอะไรผมไม่รู้จักชื่อ ร้อนขวดสมจะเก็บครับ จะไปขายผมไม่ได้ขายที่นี่ก็ไม่ได้ขายนะครับ ผมไม่ได้ขายตรงนี้นี่ มีรถสองคันสม ลักไปขายนะ ขโมยไปขายนะ อันนี้ก็ผมล้อเล่นนะครับ ก็เป็นบริเวณตรงทาง อ้อยมากครับ บริเวณที่นี่ก็ บริเวณ บ้านหนองผำนะ ถนนไปวัดเกาะหลวงอาดนะสมดู ระยะทางนะสม แล้วเราก็จะถ่ายไปเรื่อยๆสมถ่ายไปเรื่อยๆ ถ่ายไปเรื่อยๆสม ผมเตรียมไม้มาตลอดทางครับ สม สามารถเข้าไปขโมยอ้อยเขาได้ครับ ขโมยอ้อยเขามากินได้ครับ ง่ายนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับให้กับผมและทุกคนครับ ถ้าใครไม่พลาดไม่พลาด ไป ผมจะไม่รับ จากเสียง เดี๋ยวเราเลี้ยวกันดีกว่า เดี๋ยว เราเลี้ยวชมเลี้ยวกลับไปนะ โอ้ชมดู วันนี้อากาศร้อนมากเลยนะ ทั้งร้อนทั้งลมนะครับ ตรงนี้เขา เก็บอ้อยเยอะครับ ผู้ไม่เห็นไม่ค่อยเห็นมีกวดเลยชม ดูชมก็ อากาศก็ดีนะชมแต่ว่าไม่มันมันมันก็ร้อนอยู่นะ ดีนะช่วงนี้เป็นช่วงที่ทำงานได้ สะดวกก็ทำงานเร็วด้วยชม อยากทำงานตอนไหนก็ต้องพัก ทำไปเรื่อยๆทำจนมัน มันมันเหงื่อออกเลยนะ ทำจนมันแบบมันเหนื่อยชม โอ้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับให้กับ ผมบิดสันแน็คนะครับ ผมประธานบิด ประธานนักเรียนโรงเรียนบ้านแก่นนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ เจอรถสองคันก็จะลักไปขายเลย จะขโมยไปขาย อีกขายดีกว่า ตัวนี้เขามากรีดยางเยอะนะครับ เขามากรีดยางเยอะนะครับผู้ชม ลองหาดูว่าเจอขวดจะไม่เจอนะครับ ไม่เจอเราก็กลับนะครับ หมาผมอยู่ตรงนั้นชม หมาผมก็มาด้วยชมดูด้านหน้าชม ไกลมากเลยนะอยู่ไกลมากเลยนะชม น่าจะใช่หมาผมชม เดี๋ยวเราก็จะพัก กินอาหารที่นี่ เราก็จะปิดคลิปกันลาจาก กันไปนะครับ สวนยางตรงนี้น่ากลัวมากชม ถ้าขี่รถผ่านกลางคืนว่าจะป่าชม เราจะเห็นแต่ขอนไม้นะนะ ขอนไม้แล้วก็ลูกล่างเหมือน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 สัตว์ประหลาดนะครับ เราเจอขุดไป ขนลุกผู้ชม อันนี้ก็เจอกวดเยอะนะแต่ว่าได้ หน่อยนึง ได้หน่อยนึงครับ ไม่ไม่เยอะนะครับ ก็ เหนื่อยมากนะครับได้ผลอยู่นะ เราจะจอดพักตรงนี้ก่อนครับ กูไม่โคตรเหนื่อยว่ะ แต่ละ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 ทางนะกูกูไม่โคตรเหนื่อยนะ ชมดูนะกูไม่โคตรเหนื่อยว่ะ ดูระยะทางนะกูกูแบบกูเดินมาจากนู้นนะชม กูเดินมาจากไกลไอ้เหี้ยแบบ โคตรเหนื่อยเลยว่ะ อันนี้เขากรีดยางชมดูนะครับ ชมดูชม เอ้พวกมึงดูไว้นะชมเป็นตัวอย่างนะ ก็ดูด้านบนนะเป็นตาก่อสร้างมากครับ อุ้ยสิงโตเดินกัดผมอ่ะ ไม่ใช่สิงโตนะเป็นยักษ์นั่นเองครับ ผมไม่ได้มาขโมยแบบยางเขาชมดู อ่าโอเคเราจะพักกินของก่อนนะชม พักกินกล้วยก่อนนะชม ผมเอากล้วยมาด้วยชม เจอกล้วยบริเวณถนนหนทางนะ นี่ชมกล้วยผมนะ กล้วยไม่โคตรดำเลยชม กล้วยผมดำดำจิ้มหายชม ก็จะมาพักกินกล้วยชมขออภัยชม โอ้ย อืม มือกล้วยมาจากบ้านนะไปเก็บเอาจากถนนหนทางนะผม อืม อืม อร่อยเฉย ฝากเสื้อด้วยฝากเสื้อด้วยนะ ผมเมื่อมาตัวเดียวผมใส่มาชมดู บิดสันแน็คชอบเก็บขยะนะครับ ฝากติดตามนะครับไปกับผมเรื่อยๆนะครับไม่ถึง หนึ่งพันคนนะครับผมอยากได้เงินนะครับ ตอนนี้ช่องผมมีผู้ติดตาม อยู่หลักร้อยนะครับ ติดตามช่องผมไม่ถึงหลักหลักพันเลยนะพอพันคนก็ตามนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับให้กับคนจนๆอย่างผม ไม่มีเงินนะครับ เหี้ย แต่ละวันนี่ผมแบบ หาขวดไม่ได้แบบสักบาทเลยวะ ขวดก็ไม่มีโอ้ยผม ต้องรถเข็นมาทำไมวะโอ้ยเหี้ยเอ้ยแต่ละวันนะ ผมโคตรเหนื่อยนะ ผมว่าจะล้างห้องน้ำที่โรงเรียนนะผมก็ลืมนะ ทำไมผมก็ลืมหมด สมองผมไม่ไม่จำเลยวะ ลูกสาวก็ว่าจะพาชมเก็บขยะที่โรงเรียนโอ้ก็ลืมเลย ติดธุระเยอะมากวันนี้ ผมไม่โคตรปวดหัวเลยวะ อะไรวะอุ้ยมันวันอะไรผู้ชมไม่ได้กวดเลยวะ เหี้ยเอ้ยมาหาตรงนี้ จะมาถ่ายคลิปเก็บขยะแต่ว่า ไม่มีแบบ ไม่มีอะไรเขาเรียกนะ ไม่มีสักกวดเลยวะมีแต่ต้นไม้ต้นอะไรให้ผมดูนะ ไม่เคยเปิดมองผมมา ไม่มีใครมีผีด้วย เออเวลาผู้ชมมาตอนคืนนะมันจะมีผีบริเวณนี้ไม่กล้านอนนะผู้ชม รอเล่นไม่มีนะผู้ชม โอ้โหแบบกูแม่มาหากวดแบบกูเดินมาสิบเดือนเนาะมันไม่มีล่ะ เฮียกูปวดหัวชิบหายเลยว่ะ โอ้อะไรวะเนี่ยผู้ชม ผมเดินมาสิบเมตรนะโอ้อะไรวะ ไม่มีสักขวดเลยเหรอ แล้วดูระยะทางมันไม่แต่ป่าเลยว่ะ โอ้อะไรวะเนี่ยมันวันอะไรวะผู้ชม ดูระยะทางที่ผมเดินมานะ โอ้อะไรวะเนี่ยทำไมดูดูขวดผู้ชม ไม่ได้สักขวดดูได้นิดเดียวนะ นี่มีขวดแก้วขวดพลาสติกนะได้แค่นั้นน่ะผู้ชม ได้แค่นี้เอง เก็บของ ได้แค่นี้ผู้ชม ไม่มีอะไรผู้ชมมีแต่ถุงเปล่าๆนะ ผมงด ผมไม่มาหาที่นะผู้ชมผมไม่มาหาแล้ว ผมไม่มาหาที่นี่ผู้ชมผมขอโทษนะผู้ชม ดูระยะทางในการเดินนะ ไม่พูดเหนื่อยครับแต่ละวันนะ ไปหาที่ใดมันก็ไม่มีครับมันมันมีแต่ป่าเนี่ยผมหาเหมือนครับ ผมหา อะไรเขาเรียกว่าผมหลงมาเลยวะ เหมือนเราเดินแบบ เล่นๆเดินถ่ายคลิปแล้วก็พูดแบบมั่วๆเหมือนเป็นบ้าเหมือนผีบ้าผู้ชมเขารู้ไหม ผมไม่ผีบ้าผู้ชมผีบ้าบิดนะครับพูดนะผีบ้าบิดครับ พูดผมว่าผีบ้าบิดนะผู้ชม เออชมดู ไม่ได้สักขวดผมผมเสือกรถรถเข็นมาผู้ชม โอเคครับนี้ก็ เจอกันวันหน้านะครับเจอกันคลิปหน้าผู้ชมทำนี้ก็ เก็บขวด อี พี สี่สิบสามผมนี่ก็ บริเวณถนนไปวัดเก่าลุงอาจผมก็ ขอโทษผมที่พูดคำหยาบไปนะครับอาจจะปากความเป็น มีการพูดคำหยาบไปนิดหนึ่งนะครับผมขอโทษขออภัยนะครับ ช่วงนี้ก็ขออนุญาต ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ เทศกาลปีใหม่ไทยนะครับก็ วันที่ยี่สิบสี่แล้วผู้ชมวันนี้นะครับพรุ่งนี้ก็วันคริสต์มาสนะครับวันที่ยี่สิบห้านะครับ ผมวันที่หนึ่งก็วันปีใหม่วันขึ้นปีใหม่สองพันยี่สิบสี่นะผู้ชมก็ ขอให้ผู้ชมได้ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็อย่าเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับให้ผู้ชม มีบุญมี กุศลที่ดีนะครับ เดินทางไปไหนมาไหนที่ ที่ดีก็ขอให้ชมได้ปลอดภัยกันนะครับชม ขอให้ชมมีความสุขมากๆนะครับ จกสลากให้ได้ของดีครับจับสลากให้ได้ของดีจก สลากอะไรผมอะไรจกสลากวะ จับสลากให้ได้ของดีที่สุดนะครับ ให้ได้ของที่เราอยากได้ที่สุดนะครับ ปีใหม่นี้ผมจะห่อของขวัญร้อยหนึ่งนะครับชมร้อยหนึ่งนะ เราไม่รวมแบบเป็นไม่รวมกล่องไม่รวมอะไรนะกระดาษก็ไม่รวมนะครับ เราจะใส่ขนมแบบเยอะๆนะครับ ก็ให้ชมได้ มีสิทธิภาพกันนะครับชม ตรงนี้เขาเผาอะไรชม เออเผาผี ผมมาเหยียบเขาเผาผีนะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยตรงนี้ก็เผาผีนะวะ เฮ้ย ขอโทษขออภัยไม่ใช่ชมเขาเขาเผาเขาเผาขยะเฉยชม โอเคสามีก็เจอกันคลิปหน้าสามีก็บายบายสามีก็มา แป๊บเดียวนะไม่ไม่ยังได้กวดยังได้กวดกูยังได้กวดไม่เยอะชม สำหรับปลายเดือนพฤษภาคมครับสองพัน ยี่สิบสี่นะครับก็จะเป็นคลิปสุดท้ายเป็นเดือนสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องนับดูว่าเกี่ยวกับกี่เดือนนะครับ ก็จะมีมกรากุมภามีนา เมษาพฤษภา อ่าประมาณห้าเดือนนะครับห้าเดือนนะนะ ไม่ใช่ห้าปีนะจ๊ะ ห้าเดือนนะครับผู้ชมห้าเดือนเนาะ ผู้ชมก็สามารถ ส่งลิงก์มาได้ส่งช่องทางใดทางหนึ่งมาได้ผู้ชมเพื่อ ต้อนรับกันนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็เดินทางปลอดภัยนะครับ ตรงนี้ก็ อากาศหนาวนะครับ พยายามใส่เสื้อกันหนาวไปไหนมาไหนชมก็ บ๊ายบายชมอย่างคลิปหน้าชมก็ สวัสดีปีใหม่ครับรักคนมากนะชมก็มีความสุขมากๆชมก็ นอนหลับฝันดีนะครับ บ๊ายบาย